สวย เงาจันทราแสงดาราส่องลงมาฉันเฉิดฉาย
คุณผู้ชมเคยฟังเพลงหน้าช่องผมไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟัง แนะนำให้ไปฟังกันได้นะครับ เป็นเพลงที่ผมเนี่ย แต่งขึ้นมาเอง แต่ว่าใช้ AI เป็น ตัวร้องเพลงเนาะ ซึ่งเพลงส่วนใหญ่ที่แต่งมาเนี่ย ก็จะแต่งมาจากตัวผมเอง หรือไม่ก็ไปคว้าหยิบยกเรื่องราวรอบๆตัวมา ซึ่งมันจะมีเพลงหนึ่ง ที่ผมเนี่ยได้เอาเหตุการณ์เรื่องผี ที่ฟังดูแล้วมีความโรแมนติก แล้วก็ปนเศร้า มาแต่งเป็นเพลงหนึ่ง ซึ่งเพลงนั้นเนี่ยชื่อเพลงว่าสาวน้อยริมทาง สาวน้อยริมทางเนี่ยมาจากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมได้ไปเจอมา แล้วผมเนี่ยประทับใจ ในเรื่องเล่าเรื่องนี้ จนผมเนี่ยได้หยิบ ยกนำมา แต่งเป็นเพลง ซึ่งเรื่องเล่าเรื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้น ที่เมืองเมืองหนึ่ง เป็นต่างจังหวัดของประเทศญี่ปุ่น มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาได้ไปหา คุณตาเขาที่ต่างจังหวัด แล้ว ในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมันมีป้ายรถเมล์อยู่ป้ายหนึ่ง ซึ่งเป็นป้ายรถเมล์ป้ายเดียว ในของหมู่บ้าน ซึ่งเขาจะเห็นมีคุณลุงคนหนึ่ง กำลัง ดูแลป้ายรถเมล์ทำความสะอาด แล้วก็ดูแลต้นไม้รอบๆนั้น ไม่ว่าเขาจะมากี่ทีเนี่ย คุณลุงคนเนี้ยก็ยังทำความสะอาดอยู่ เขาก็เลย เอะใจ ว่าแบบ เอ๊ะ คุณลุงคนนี้ก็ดูไม่ได้ใส่ชุดเป็นเจ้าหน้าที่ ทำไมเขาถึงยังมาทำความสะอาดต้นไม้ตรงนี้ มันดูไม่เหมือนเป็นงานเขา เขาเก็บเอาความสงสัยนี้เนี่ยไปถามคุณตา คุณตาก็เลยเล่าให้ฟังว่าคุณลุงคนนี้เนี่ย แกชื่อว่าคุณลุงไซโตะนามสมมุติละกัน คุณลุงไซโตะเนี่ย ได้ดูแลต้นไม้แล้วก็ บริเวณพื้นที่โดยรอบแถวนั้นเนี่ยมานานแล้วแหละ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า คุณลุงเนี่ย ได้มีคนรักคนหนึ่งในสมัยเรียน คุณลุงคนนี้เนี่ย ได้ เลิกลากับคนรักคนนั้นในสมัยเรียน มันทำให้คุณลุงไซโตะเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมาก จนคุณลุงเนี่ย ได้นั่งรถเมล์กลับมา แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงป้ายรถเมล์ และเขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่บริเวณป้ายรถเมล์ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้ไปไหน เขาก็นั่งร้องไห้พอเห็นมีคนอยู่เขาก็เลยแบบ พยายามจะกั้นร้องไม่ร้อง แล้วก็พยายามชวนผู้หญิงคนนั้นพูด คุณลุงไซโตะชวนพูดผู้หญิงคนนั้นก็ไม่พูดอะไร จนผ่านไปสักพักหนึ่งต่างคนต่างเงียบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่ดึกมากๆแล้วแหละแต่คุณลุงไซโตะก็ยังไม่เข้าบ้าน จนคุณลุงไซโตะเนี่ยก็พูดขึ้นมาประมาณว่า ฉันอะเบื่อจังเลย กับการมีชีวิตอยู่ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองหน้าคุณลุง แล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่า การมีชีวิตอยู่มันไม่น่าเบื่อหรอก เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีชีวิตแล้วคุณจะรู้สึก พอคุณลุงหันไปก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ในท่าทางโชกเลือด สภาพคือน่ากลัวมาก แต่คุณลุงไซโตะไม่ได้กลัวเธอเลยแม้แต่น้อย ไม่พอยังจะเอ่ยปากถามเธอทรมานไหม เธอเจ็บปวดมากเลยเหรอ จนวันรุ่งขึ้น คุณลุงเริ่มมาดูแลความสะอาดโดยรอบป้ายรถเมล์ป้ายนี้ ตั้งแต่ตอนนั้นมายันปัจจุบัน ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าคุณลุงเจออะไรหลังจากนั้น มีแต่คนใกล้ตัวที่ได้ฟังคุณลุงเล่าเรื่องตอนแรก เท่านั้นที่จะรู้ ว่าแบบก่อนหน้านี้แกเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ตรงป้ายรถเมล์ริมถนนตรงนี้แหละ พอเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาได้ฟัง เขาก็แบบ คนเราก็แปลกเว้ย ก็ไม่ได้คิดอะไร จนวันหนึ่ง เจ้าของเรื่องเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน เขาก็ขับรถผ่านป้ายรถเมล์ แล้วก็เห็น ว่ามันมีรถเนี่ยมาจากข้างหลังคันหนึ่ง แล้วจู่ๆรถนั้นเนี่ยก็เสียหลักพุ่งไป ใส่ต้นไม้ที่อยู่ข้างๆป้ายรถเมล์ แต่ว่าคุณลุงไซโตะเนี่ย ที่อยู่แถวนั้นพอดี อยู่ดีๆก็กระโดดเอาตัวเข้าไปบังต้นไม้จนโดนรถเนี่ย ชนบดร่างเข้ากับต้นไม้ ทุกคนตกใจแตกตื่นกันมากเปิดประตูลงมา ดูคุณลุง คุณลุงเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่เลือดท่วม ดูท่าทางแบบบาดเจ็บสาหัสมาก เขาก็โทรเรียกรถพยาบาล ระหว่างนั้นคุณลุงก็ คอยพูดถามแต่ถึงต้นไม้ว่าต้นไม้ไม่เป็นไรใช่ไหม ต้นไม้ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ซึ่งทุกคนก็ตอบไปว่าต้นไม้ไม่เป็นอะไรแต่คุณลุงเนี่ย อาการหนักนะเนี่ย คุณลุงก็ พูดประมาณว่าเขาไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะเป็นยังไง เขาเป็นห่วงต้นไม้ แล้ว คุณตาเนี่ยก็มาบอกเจ้าของเรื่องทีหลังว่าต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย คือต้นไม้ที่เขาว่ากันว่า มีเด็กผู้หญิงถูกทำร้าย และ ถูกฆาตกรรมและฝังศพไว้ตรงนั้น ซึ่งเป็นจุดที่ วิญญาณผู้หญิง ที่คุณลุงแกเจอสถิตอยู่ตรงนั้น คุณลุงแกเลยดูแลบริเวณโดยรอบและต้นไม้นี้มาโดยตลอด และท้ายที่สุด ก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง คุณลุงก็สิ้นใจ อยู่ ใต้โคนต้นไม้ที่แกดูแลและรักมาตลอดหลายปี นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งผมก็ได้แต่งเพลงนี้ออกมาในมุมมองของเด็กผู้หญิง ที่มองเห็นคุณลุง ทำแบบนี้ดูแลเธอมาตลอดและถึงวันหนึ่งเธอเห็น คุณลุงล้มหายตายจากเธอไป แต่เธอยังติดแหงกอยู่ที่เดิม ไม่สามารถไปไหนได้ เพราะว่าหลังจากที่คุณลุงคนนี้เสีย ก็ยังมีคนเห็นวิญญาณผู้หญิงริมทางนี้อยู่เรื่อยๆ มันก็เลยเป็นที่มาของเพลงสาวน้อยริมทาง ที่พูดถึง ความโหยหา ความเดียวดาย และค่อยๆดูคนใกล้ตัวจากไปทีละคนทีละคน โดยที่ตัวเองก็ไปไหนไม่ได้
ทำได้เพียงเฝ้าคอยคอยที่ดังเรื่อยไปไม่ว่านานแค่ไหน เพียงแค่ใครสักคนปล่อยฉันทีได้ไหมต้องรอนานเท่าไร ทรมานกี่ครั้งต้องทนทนกี่หนทำได้แค่เพียงอดทนลำบากลำบากรอว่าวันสลายไม่เห็นแสงสุดท้ายไม่เห็นแสงแห่งฝัน Oh no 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 no.